กอไผ่ซางหม่นที่ว่าผมปลูกอยู่หน้าคอกไก่ของผมปลูกมา 4 ปีแล้วพี่น้องครับ ตั้งแต่เริ่มทำสวนเลยนะครับผม ผมคิดไอเดียไว้นะครับ ตั้งแต่ยังไม่มีคอกไก่นะครับผม ผมก็คิดว่าเอากอไผ่สองกอนะครับมาปลูกหน้าคอกสัตว์เลี้ยง มันจะให้ร่มเงาสวยงามนะครับผม มันก็ออกมาตามที่ผมคิดเลยนะครับ ผ่านมา 4 ปีพี่น้องครับ ไผ่ซางหม่นของผมก่อขึ้นบักใหญ่นะครับผม ได้ร่มเงาสวยงาม และยังสามารถเอาลำนะครับมาใช้ประโยชน์ได้ บ่ว่าจะเป็นเฮ็ดกระท่อมไม้ไผ่ เอาลำไปใช้เป็นไฟเสาโซลาร์เซลล์ มันเป็นลำต้นตรงสวยมากๆพี่น้องครับ ซึ่งไผ่ซางหม่นนะครับ อายุ 2-3 ปี เฮาก็สามารถเอาลำต้นนะครับมาใช้งานได้นะครับ ลำต้นมันจะตรงสวยแบบนี้ แข็งแรงมากๆพี่น้องครับ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะครับ บ่ผุบ่หักง่ายนะครับ ตัวนี้นอกจากจะใช้ลำ เฮายังสามารถกินหน่อได้นะครับ หน่อที่มันผุดขึ้นมาใหม่ คันเฮาบ่อยากให้มันใหญ่ เฮาก็ตัดเอาไปแกง เอาไปหมกไปต้มกินได้บ่ขมนะครับผม ต้นพันธุ์ที่ผมปักในตะกร้านี่ พี่น้องจะได้ไปหาตุ้มตอนพี่น้องครับ ลองนำไปปลูกเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นหินแห่แบบนี้ก็สามารถปลูกได้ มันปลูกได้ทุกสภาพพื้นดินพี่น้องครับ มันเป็นพืชที่ว่าทนแล้งนะครับ แล้วก็ปรับสภาพได้ดีมากๆเลยครับ บ่ว่าจะเป็นดินหินแห่แบบนี้ มันก็สามารถปลูกขึ้นนะครับ แล้วก็ก่อสวยงามเลยนะครับผม หากพี่น้องสนใจกล้าไผ่ซางหม่นแนะนำจากร้านนี้ จิ้มที่กลางครับ